ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาและแน่นอนเมืองเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวแบบนี้ ลูกค้าก็เป็นกลุ่มคนที่มีตังค์นะครับ ใช้รถยนต์ luxury อยู่แล้วนะฮะ ก็ขาดไม่ได้จะต้องมีโชว์รูมรถยนต์ Mercedes-Benz และตอนนี้ผมอยู่ที่ Mercedes-Benz พัทยา อยู่กับพี่ป๊อปผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่ด้วยครับ สวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ
ครับ ผมขับเข้ามาที่ Mercedes-Benz พัทยาเนี่ยก็เห็นเลยนะว่าการลงทุนของเราก็เหมือนเป็นหน้าเป็นตาคนพัทยาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับลูกค้าคือตรงนี้เราลงทุนค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าเราต้องการรองรับลูกค้าที่มาทั้งต่างจังหวัด และก็ลูกค้าที่โซนพัทยาทั้งหมดครับ
พอลูกค้าพัทยาเนี่ยลูกค้าคนมีตังค์มีชาวต่างชาติด้วย
ใช่ครับ
นอกจากจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวพักอาศัยระยะยาว expat ผู้บริหารก็มี
ใช่ครับ
เพราะว่าในโซนพัทยาละแวกใกล้เคียงก็คือย่านธุรกิจโรงงานบริษัทท่าเรือทั้งนั้น
ใช่ครับผม
อย่างที่นี่ก็นอกจากลูกค้าคนไทยก็ชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตรงนี้เรามีลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
อืมชาวต่างชาติก็หลากหลายแต่ส่วนใหญ่เขาก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษมีปัญหาเรื่องการสื่อสารไหมครับ
ตรงนี้เรามีทีมงานที่ดูแลโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ เราจะมีทีมงานที่ตั้งแต่เริ่มต้อนรับรับรถลูกค้าด้านหน้าเลย หรือลูกค้าที่เดินเข้ามาดูรถใหม่ เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ข้อมูลและสามารถสื่อสารภาษากับลูกค้าต่างชาติได้ครับ
แล้วนอกจากภาษาอังกฤษเราก็ต้องดูแลภาษาอื่นได้ด้วยไหมครับที่นี่
ครับ ตรงนี้เราก็จะมีทางช่างเทคนิคนะครับที่เชี่ยวชาญแล้วก็มีในเรื่องของอาภาษาที่สามารถอธิบายโดยตรงให้ลูกค้าได้เข้าใจ
ในส่วนของ Benz พัทยาเนี่ยดูแลในเรื่องของการบริการหลังการขายลูกค้ารถยนต์ Mercedes-Benz ในเรื่องอะไรได้บ้างครับ
กลุ่มลูกค้า Mercedes-Benz เราเราก็จะดูแลในเรื่องของเวลาที่ลูกค้าซื้อรถใหม่ หรือนำรถมา turn คันเก่าเปลี่ยนคันใหม่ เราก็ดูแลให้ครับ และมีบริการด้านของ service และก็มีในเรื่องของซ่อมสีตัวถังให้ลูกค้าด้วยครับ
อันนี้รับงานประกันภัยด้วยไหมครับ
รับงานประกันภัยทั้งหมดครับ ตอนนี้ของเราจะครบวงจรครับ
ครับแล้วในยุค New Normal ลูกค้าบางคนไม่สะดวกบางคนยังกลัวอยู่นะครับเราก็ต้องมีบริการเสริมไหม
ครับ เราก็ยินดีบริการโดยการที่ให้เจ้าหน้าที่ทางฝ่าย service นะครับ ไปรับรถลูกค้าถึงที่บ้าน นำรถเข้ามา service เมื่อเสร็จนำไปส่งลูกค้าที่บ้านครับ
เป็นบริการเสริมยุค New Normal
ใช่ครับ
นะครับคือลูกค้ายังกลัวแต่จริงๆก็เป็นยังไงครับเรื่องของมาชมรถใหม่ในโชว์รูมมา ขอทดลองขับอะไรเงี้ยคนเริ่มที่จะคลายความกังวลบ้างแล้วไหมเราให้ความมั่นใจยังไงครับ
ตอนนี้ลูกค้ากล้าที่จะเข้ามาดูรถทดลองขับที่โชว์รูมมากขึ้นแล้วครับและอยากให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นครับว่าพนักงานของเรามีการตรวจตามมาตรฐาน เอ ดี เค เรียบร้อยแล้วครับและได้รับวัคซีนเรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับ
โชว์รูมของ Mercedes-Benz พัทยานี่ display รถใหม่ได้กี่คันครับดูกว้างขวางมากเลยพื้นที่
ตอนนี้เราสามารถจอดรถได้สองชั้นที่ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะครับเรามีรถจอดอยู่ area ด้านล่าง ตามมาตรฐานก็คือแปดคันเลยครับแล้วก็ด้านบนอีกแปดคันครับ
อื
สามก็มีทั้งหมดสิบหกคันครับ
ม คือที่นั่งรออะไรต่างๆก็เรากระจายไว้แบบไม่มีความเป็นส่วนตัวถ้าลูกค้าจะมาใช้เวลามา
ครับ
hang out ที่โชว์รูมก็ได้นะอย่างนี้
เพียงพอต่อลูกค้าที่เข้ามาแน่นอนครับก็จะมีทั้งด้านล่างและชั้นสองที่รับรองลูกค้าได้เลยครับ
ปกติที่นี่เปิดวันไหนบ้างครับ
ที่นี่เปิดทำการทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุด
เราเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งช่วงเย็นเลยครับทุกวันเลยครับ
แล้ววันอาทิตย์ล่ะครับเปิดแค่ฝ่ายขายหรือเปล่า service เป็นยังไง
เปิดทุกวันเลยครับทุกแผนกเลยครับผม
อ๋อ ถ้าอย่างนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะคือ Mercedes-Benz พัทยาเหมือนเป็นหน้าตานะเพราะว่าบางครั้งคนทางไกลคนกรุงเทพอย่างเงี้ยนักธุรกิจเขาเดินทางมาท่องเที่ยวเสาร์วันอาทิตย์เขายังอยู่ ถ้ารถเขามีปัญหาก็มาใช้บริการที่ Mercedes-Benz พัทยาได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับลูกค้าซื้อรถที่ไหนเราก็ดูแลได้ทั้งหมดครับ
ถ้าลูกค้าอยากจะนัดหมายเข้ามาทดลองขับมีเงื่อนไขอะไรไหมครับคือในสถานการณ์แบบนี้ต้องถามไว้หรือว่า walk in เข้ามาได้เลย
สามารถ walk in แล้วก็สามารถนัดหมายเข้ามาล่วงหน้าได้ทั้งหมดเลยครับเรามีรถที่เตรียมพร้อมไว้ให้สำหรับลูกค้าด้านหน้าพร้อมครบแทบจะทุกรุ่นครับ
ยิ่งเราเปิดทุกวันแบบนี้เสาร์อาทิตย์ก็มาขอทดลองขับได้
ได้ทุกวันทำการครับ
รูทที่ให้ลูกค้าวิ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ของเราระยะไกลได้ถึงประมาณยี่สิบกิโลเลยครับเราสามารถวิ่งออกเส้นบายพาสได้เลยครับ
เออสะดวกนะแล้วก็ไม่ห่วงนะบางทีอยู่ในกรุงเทพผมเข้าใจเขามันเหมือนแบบ ออกไปสักสองสามซอยวนเป็นวงกลมกลับเข้ามา
ครับ
แต่อยู่พัทยาเนี่ยถนนมันน่าวิ่งแบบนี้ถ้าจะมาให้ขับแค่สองกิโลสามกิโลมันก็ มันก็ไม่ไม่ถึงใจนะลดราคา สี่ห้า ล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราอยากให้ลูกค้าได้ได้ทดสอบในเรื่องของสมรรถนะ
ก็ให้ เสาร์อาทิตย์พาลูกมา ท่องเที่ยวพักผ่อนที่โรงแรม
ครับ
คุณผู้ชายก็อาจจะแวบมาลองรถรุ่นใหม่ของ Mercedes-Benz ที่ Benz พัทยาได้
ครับได้เลยครับ
อ่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับส่วนพี่ป๊อปอยู่ทุกวันไหมครับ
อยู่ทุกวันครับผม
ข้างหลังนี่คืออะไรครับเนี่ย
ตรงนี้จะเป็น area ห้องรับรองลูกค้าครับเมื่อนำรถเข้ามา service
บรรยากาศก็เหมือนคาเฟ่เลยนะ
ครับ
อาหารเครื่องดื่มกาแฟสดพร้อม
มีพร้อมครับ
เนี่ยครับนี่คือบรรยากาศที่นี่ผมดูแล้วก็สมกับที่เราขายรถ Luxury Brand นะครับมันดูมีคลาสเหมือนกันนะคือตรงเนี้ยเป็นที่เราเขียนว่า
ครับ
reception hoist เนี่ยก็คือจะมีช่างมาตรวจสอบมีฝ่ายเทคนิคตรวจสอบให้ก่อน
ใช่ครับ
อาการเป็นอะไร ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้
ใช่ครับ
บางอย่างมันอาจจะ รถจะจอดไม่ได้ ถ้ารถยังวิ่งได้เราก็จะให้คำแนะนำ
ทางช่างเราก็จะให้คำแนะนำว่าประเมินเบื้องต้นแล้วรถจะต้องทำการจอดซ่อมหรือนำกลับไปใช้ได้
โชว์รูม Mercedes-Benz ยุคนี้ work นะ
ครับ
คือขับรถเข้ามาจอดเนี่ยจากถนนแค่นี้ยังจอดได้คุยกับช่างแล้ว
ครับ
คุณจะทำไม่ทำมันนอกจากเงินงบประมาณโอเคคนขับ Mercedes-Benz เนี่ยมีตังค์อยู่แล้วแต่ในบางครั้งเนี่ยยังต้องใช้รถอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจอดแล้วต้องไปเดินเข้าแผนกนั้นแผนกนี้ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยครับ
เลี้ยวเข้ามาหน้าประตูหลักเลย
ใช่ครับ
สามารถตรวจสอบรถได้เลย
เราสามารถตรวจสอบได้เลยทันทีครับ
ถ้าจะจอดทิ้งก็เข้าไปติดต่อถ้าเกิดจะยังไม่ทำก็ขับออกไปได้เลย
ได้เลยครับ
ชอบตรงที่เปิดทุกวันด้วยแล้วสมัยก่อนนะครับเราก็ขายมานานแต่ก่อนเราเปิดทุกวันไหมครับ
เดิมก่อนหน้านี้เราเปิดแค่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ ซึ่งตอนนี้เรามีลูกค้าที่เข้ามา service ค่อนข้างเยอะขึ้นครับ เราจึงเปิด support ให้ลูกค้าวันอาทิตย์เพิ่มเติมครับ ซึ่งตอนนี้เราได้เปิดทำการทุกวันแล้วครับ
จะซื้อจากเราหรือซื้อมาจากกรุงเทพย้ายมาอยู่มาทำงานก็ service ที่ Benz พัทยาได้หมดเลย
สามารถเข้า service ที่ Benz พัทยาได้ทั้งหมดครับ
เรื่องแคมเปญโปรโมชั่นในเรื่องของส่วนลดค่าอะไหล่ก็ปกติเหมือนส่วนกลางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับช่วงปลายปีสำหรับคนที่มีแผนจะซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz อยู่แล้วตอนนี้มีแคมเปญอะไรอยู่ครับ
อ่าตอนนี้เรามีแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่ครับ สำหรับลูกค้าที่พร้อมจะซื้อรถและออกรถในช่วงปลายปีนี้ เรามีในเรื่องของประกันภัยชั้นหนึ่งครับ ให้ลูกค้า สาม ปีครับ และขยายการรับประกันตัวรถในเรื่องของ warranty เดิมจาก สาม ปีเป็น ห้า ปีครับ
โอ้แถมประกันถึงสามปีไม่เคยเห็นนะแคมเปญแรงขนาดนี้
ครับ ลูกค้าซื้อประกันอีกทีเข้าปีที่สี่เลยครับ สาม ปีนี้ทางเราดูแลให้ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาดูคลิปอยู่เขาสนใจอยากจะซื้อรถกับพี่ป๊อปแต่เขาไม่ได้อยู่พัทยาเราดูแลได้ไหม
ติดต่อได้ทางผ่าน ไลน์ แอด Benz พัทยานะครับ แล้วก็ช่องทางของ Facebook ครับ Benz พัทยาครับผม และเบอร์ติดต่อ ศูนย์ สาม แปด สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า ครับ
หรืออย่างที่ผมบอกไปมาเที่ยวพัทยาเขาเปิดทุกวันมาลองขับแล้วก็มาคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นถ้าที่นี่สู้อะไรได้ก็สู้
ได้เลยครับ เรายินดีสู้เต็มที่ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ป๊อปมากๆนะครับที่ให้พวกเรามาเยี่ยม
ครับผม ครับ
ชมโชว์รูมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม Roland Vogel. I'd like to personally invite you to the Mercedes-Benz booth at the Motor Expo twenty twenty-one. This year, luxury will never be the same again.